ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมพามาชมทุเรียนที่สวนนะครับ พามาอัปเดตกันครับว่า ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ผมได้ให้ ปุ๋ยเกล็ดนะครับ พ่นฉีดพ่นเข้าทางใบนะครับ ว่า อาการเป็นอย่างไรบ้างนะครับ บางต้นก็มี ช่วงจังหวะเป็นแทงยอดอ่อนนะครับ แล้วก็บางต้นก็จะเป็นช่วงใบกลางเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพามาชมกันครับ ครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นทุเรียนอายุหกเดือนนะครับ ก็ เป็นช่วงที่ พ้นวิกฤตหนาวมาแล้วเนาะ เขาก็จะแตกยอดแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ นะครับ ใบเก่าก็ มีอาการใบไหม้บ้างนะครับ ทุเรียนนะครับ เมื่อเขาพ้นหนาวมาแล้วนะครับ พ้นในช่วงวิกฤตมาแล้วเนี่ย เขาก็จะมี การแทงยอดนะครับ หลังจากที่เขาชะงักในช่วง ฤดูหนาวนะครับ เขาก็จะแทงยอดออกมา แสดงให้เห็นถึง เป็นการฟื้นตัวของเขานะครับ พ้นจากความเครียดจากอากาศหนาว แล้วก็ร้อนในเวลากลางวันนะครับ เขาแทงยอดออกมาแบบนี้ ก็เป็นสัญญาณที่ดีครับ ว่าทุเรียนของเรานั้น ฟื้นตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะบำรุงเขาได้เต็มที่แล้ว สวยนะฮะ แทงยอดสวยอยู่ อาจจะมีอาการเค็มปุ๋ยบ้างอะไรบ้างนะครับ ผมก็เป็นมือใหม่คนหนึ่งนะฮะ ในช่วงฤดูหนาว ฤดูหนาวเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะไม่ ไม่เร่งต้นมากจนเกินไปนะครับ ไม่บำรุงปุ๋ย ไม่ฉีดฮอร์โมนเยอะจนเกินไปนะครับ เพราะมันอาจทำให้ ต้นทุเรียนนั้นเครียดเข้าไปอีกนะครับ เพิ่มความเครียดให้กับเขานะครับ ทำให้เขาอาจจะโทรมมากกว่าปกติ ก็ได้นะครับ ซึ่งอากาศที่นี่มันก็ไม่ได้หนาวมากนะ ปีนี้มันไม่ได้หนาวมาก ผมก็มีการใส่ปุ๋ยไปบ้างระหว่างเดือนนะครับ ตามคลิปที่ผ่านมานะครับ ที่ผมทำให้ดู ก็ สภาพใบนะครับ ยังเขียวอยู่นะครับ แต่ว่ายังมีขอบใบไหม้ ปลายใบไหม้อย่างเงี้ยครับ มีบ้างนะครับ เป็นบาง บาง บาง บางกิ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นทุเรียนเม็ด ที่ผมได้ปลูกไว้นะครับ สูงเกือบเท่ากันแล้วเห็นไหม เดี๋ยวอีกสัก ถึงช่วงที่เวลาที่เหมาะสมที่เขาจะ สามารถเข้าไปทาบกิ่งกันได้นะครับผมก็ จะจับกระทาบกิ่งเข้าไปเข้าหาต้นต้นหลักของเรานะครับเพื่อเสริมขาเขา นะครับ วันนี้นะครับวันนี้ผม มีคิวได้พ่นธาตุอาหารรองเสริม ให้กับเขาอีกนะครับ ก็จะเป็น ธาตุอาหารรองนะครับ บวกไปกับ พวกจุลธาตุนะครับพวก แมกนีเซียม พวกอะไรล่ะ สังกะสีอย่างเงี้ยครับ พ่นให้เขาอีกนะครับถึงรอบพ่นพอดีนะครับ แล้วกรดอะมิโนนะครับ กรดอะมิโนเนี่ยสำคัญมากนะครับสำหรับ ที่ใช้ในการฟื้นต้นทุเรียนที่ผ่านอากาศหนาวมาแล้วนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่า ทุเรียนเราเนี่ย ผ่านอากาศหนาวมาช่วงฤดูหนาวมาเนี่ย ทั้งใบทั้งต้นทั้งรากเนี่ย เขาอาจมีการเสื่อมโทรมไปบ้างนะครับ อาจจะมีส่วนใดส่วนหนึ่งที่ทำงานผิดปกติ เช่น รากอาจจะไม่เดินนะในช่วงฤดูหนาวเนี่ย ถ้าเกิดเราฉีดกรดอะมิโนไปทางใบเลยเนี่ย เขาจะนำ ไปใช้งานได้ทันทีนะครับไม่ต้องผ่านขบวนการ ดูดเข้าทางรากผ่านการออสโมซิสอะไรพวกนี้ไม่ต้องนะครับธาตุอาหารในดิน จะมีมากมีน้อยรากดูดซึมได้หรือไม่อันนี้ เขาไม่สนใจเลยครับเราพ่น กรดอะมิโนไปให้เขาเลยนะครับเขาจะนำไปใช้ได้ทันทีนะครับเอาไปบำรุงใบบำรุงยอดนะครับเพื่อใช้ในการแทงยอดนะครับ ผลิใบต่อไปแบบนี้นะครับ พอดีผมได้ฮอร์โมนมาจากพี่ท่านหนึ่งนะครับผมก็ เดี๋ยวจะฉีดพ่นวันนี้มีคิวได้ฉีดพ่นธาตุอาหารรองเสริมนะครับแล้วก็พวกจุลธาตุอะไรทั้งหลายรวมถึงกรดอะมิโนด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะฉีดพ่นวันนี้แดดเริ่มเริ่มออกมาอ่อนๆแล้ว เดี๋ยวไปดูต้นถัดไปนะครับ ตัวนี้ก็แทงยอดได้สวยอยู่นะครับ ใบเก่าก็หลุดร่วงไปบ้างนะครับจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับ เก็บใบชุดนี้ไว้ให้ได้นะครับ อย่าลืมบวก ถ้าใครฉีดพ่นนะครับ อย่าลืมบวก ยาป้องกันกำจัดเชื้อราไปด้วยนะครับ แล้วก็แมลงนะครับ ใบอ่อนช่วงเนี้ย ช่วงแทง ใบดาบ แบบนี้ ใบเริ่มกลางอย่างเงี้ยครับ แบบเนี้ย แมลงเขาจะชอบมากๆนะครับ ช่วงเนี้ย ฉีดพ่นไว้ด้วยนะครับผม เป็นการป้องกันไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเสียยอดอ่อนชุดนี้ไปแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่ากำลังของต้นจะถดถอยลงแน่นอนครับ เพราะว่า ในช่วงฤดูหนาวเนี่ย เขาอาจจะ ธาตุอาหารที่เขาสะสมไว้ที่ต้นเนี่ย เขานำมาใช้เกือบจะหมดแล้วล่ะฮะ อันนี้เป็น เป็นการสังเกตดูเฉยๆนะครับ ถ้าเกิดเราเสียใบอ่อนชุดนี้ไปเนี่ย กำลังของต้นจะถดถอย เพราะว่า เอ่อ เขาได้นำพลังงานจาก ส่วนหนึ่งจากใบเก่ามาเนี่ย มาใช้ในการแทงยอด ถูกไหมฮะ ถ้าเกิดเราเสียยอดชุดนี้ไป เท่ากับว่าต้นเขาน่ะ ไม่มีพลังงานเหลือแล้ว เหลือเหลือน้อยนะครับ ถ้าเกิดเขาดูดทางดินไม่ได้ หรือไม่ได้รับทางใบเนี่ย ต้นเขาจะต้องโทรมแน่นอนครับ เราต้องเก็บใบชุดนี้ไว้ให้ดีนะครับ สิ่งนี้ถือว่าเป็นชุดแรกของปีนี้นะครับ หลังจากที่เขาผ่านฤดูหนาวมาเนี่ย ถือเป็นชุดแรก นับเป็นชุดใบที่หนึ่งก็ได้ครับ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะ เนี่ยต้นนี้ที่ผมบอกว่า อาการเขาไม่ค่อยดีนะครับ ใบเขาไม่สวย ใบไหม้ขอบใบเหลือง ที่ผม สันนิษฐานคร่าวๆไว้นะครับ ว่า เขาน่าจะขาดธาตุโพแทสเซียมนะครับ สัปดาห์ที่แล้วผมก็ฉีดพ่นไปเรียบร้อยแล้ว ใบที่เขา เอ่อ เป็นใบดาบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเขาก็กางเรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะ ใบใหม่ก็สวยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะฉีด ธาตุอาหารรองเสริมกรดอะมิโนเข้าไปเสริมเขานะครับ แล้วลองดูที่ว่าใบชุดนี้ จะเป็นแบบเดิมไหมนะครับแล้วก็ เดี๋ยวใบชุดเดิมเนี่ยเขาหลุดร่วงไปก็ไม่เป็นไรละ เดี๋ยวมันก็จะสวยแล้วตอนนี้ คาดว่านะครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ไอ้ต้นนี้ ที่ผมเคยบอกว่า ผมรื้อโคกเขานะครับ เขาก็ยังยืนต้นนะยืนต้นสวยอยู่นะครับแต่อาการ ขอบใบเหลือง ก็เริ่มเหลืองแล้วนะครับ กลับมาเริ่มเหลืองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต้อง มี เหตุให้ผมต้อง คิดอีกแล้วว่าจะแก้ไขอย่างไรนะครับรอบนี้ผมก็จะ ฉีดพ่นถ้าลองเสริมกรดอะมิโนเหมือนกันจะใช้วิธีการก็คือเสริมอาหารให้เขาทางใบนะครับ ซึ่งปกติทางทางใบผมไม่ค่อยได้เสริม แบบจริงจังนะครับผมก็จะเสริมเป็นครั้งคราวไปเท่านั้น รอบนี้ผมจะเสริมแบบจริงจังเลยนะครับ จะฉีดให้เขายี่สิบ ประมาณสามสัปดาห์หนึ่งครั้งนะครับ สองถึงสาม สัปดาห์ต่อหนึ่งครั้งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาแสดงอาการแบบนี้ผมอาจจะฉีด ยี่สิบวันครั้งนะครับจะไม่ถึงสามสิบวันหรอก เผื่อเขาจะหายนะครับเผื่ออาการเขาจะหาย ต้นนี้ก็ เข้าเดือนที่หกแล้วนะครับโทรมอยู่แบบนี้ไม่ไปไหนนะครับแต่ว่า ดูเหมือนเขาจะเริ่มจะแทงยอดอีกครั้งหนึ่งละ มีอาการเหมือนเอ่อ มีเม็ดข้าวสารขึ้นนะครับตามตามกิ่งละ อาจจะ แทงยอด อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นถัดไป ตัวนี้ก็แทงยอดสวยอยู่นะครับ เป็นใบดาบ ยอดก็อวบดีนะครับ ผิดหูผิดตาจากสัปดาห์ที่แล้วมากเลยนะครับ สัปดาห์ที่แล้วผมพ่นปุ๋ยเอ่อ เอ็น พี เค ไปนะครับเป็นปุ๋ยเกต เอ็น พี เค สามสิบ ยี่สิบ สิบนะครับ ไปชม คลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับผมฉีดพ่นอย่างไรนะครับ แต่ก็หลายๆท่านก็แนะนำว่าไม่ควรนะครับไม่ควรฉีดหรือต้องฉีดในปริมาณที่ เบาบางมากๆนะครับ เหตุผลในนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าเพราะอะไรทำไมถึง ฉีดพ่น ธาตุ เอ็น พี เค ทางใบ ไม่ได้นะครับ แตกยอดสวยอยู่นะตัวนี้ อันนี้ก็เป็น ยอดชุดแรกนะครับหลังจากที่เขาผ่านหนาวมาเช่นกันนะครับ เดี๋ยวดูต้นถัดมา ตัวนี้แตกยอดเต็มต้นเลยนะฮะ ยอดแข็งแรงดีนะครับ ถ้าเขาแทงยอดแล้วใบเขาใบแก่เขาเนี่ยใบเก่าเขาเนี่ย ยังเขียวอยู่นะครับไม่หลุดร่วงแสดงว่า ต้นทุเรียนเนี่ยมีพลังงานเพียงพอนะครับที่ใช้ในการแทงยอดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาเริ่มแทงยอดเนี่ย แทงยอดอ่อนขึ้นมานะครับแล้วใบเก่าจะเริ่มเหลืองเหลืองเหลืองจนหลุดร่วงนะแสดงว่า เขาใช้พลังงานจากใบเดิม นะครับ รุ่นพี่นะครับเสียสละให้รุ่นน้องนะครับส่งพลังงานไปเลี้ยงยอดเพื่อให้เขาแทงยอดใหม่ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแทงยอดแล้วนะครับใบเก่ายังเขียวอยู่แบบนี้แสดงว่าต้นเนี้ย มีการ สะสมพลังงานไว้เพียงพอนะครับรากดูดอาหารได้ เป็นปกติอย่างเงี้ยคือ โอกาสรอดอะสูงครับ อันนี้เราต้องบอกก่อนนะอันนี้อายุสามเดือนเนี่ย ห้าเดือนผมจะมีห้าหกเดือนผมจะมีประมาณสองต้นนะครับก็คือต้นแรกกับต้นที่ผมบอกว่าผมรื้อโคกนะครับ ส่วนชุดเนี้ยจะเป็น เดือนที่สามนะครับเข้าเดือนที่สี่ ก็จะได้แค่ประมาณนี้แหละครับประมาณนี้ ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ต้องบอกกันนะผมทุเรียนสายดินเหนียวนะครับ <laughs> อาจจะโตช้านิดนึงนะ เป็นการทดลองปลูกนะครับ ไปดูต้นต่อไป ก็เหมือนเหมือนกันนะครับแทงยอดใบเริ่มเริ่มกลางนะครับเป็นใบดาบบ้างเริ่มกลางบ้างนะครับ ประมาณนี้ อย่าลืม พ่นยากำจัดป้องกันแมลงด้วยนะครับ แล้วก็ยาเชื้อราด้วยครับ เดี๋ยวดูต้นนี้ ใบเขียวเข้มสวยดีนะครับ แต่ยังไม่ถึงกับมันเงานะครับ เขียวเข้มด้านๆนะครับ ก็ สารอาหารอาจยังไม่ เพียงพอเท่าไหร่นะครับเพราะว่าใบยังไม่ดำ ไม่เขียวเข้มไม่มันเงานะครับ แต่ก็ผมก็พอใจแล้วฮะ อันนี้เดี๋ยวเขาจะเริ่มแทงยอดอีกครั้งแล้วเห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมครับ ต้นนี้คือแทงยอดก่อนก่อนเขาเลยนะ อ่า จนใบใบใบชุดใหม่อ่าใบชุดที่แล้วเนี่ยกลางจนเขียวเข้มแล้วเห็นไหมฮะ แบบนี้เลย ผมพอใจนะครับผ่านฤดูหนาวมาแล้วสภาพต้น ทุเรียนเป็น อาการประมาณนี้ผมโอเคละ ถือว่าพอใจนะครับ ก็ พอหอมปากหอมคอนะครับ วันนี้พามาอัปเดตทุเรียนกันนะครับ ว่าทุเรียนโซนภาคกลางนะครับ โซนดินเหนียวท้องนา นะครับ ดูแลประมาณผมเนี่ย แล้วก็ได้ต้นประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่ารอดนะครับ รอดจากการปลูก ถือว่าปลูกติดละ แทงยอดเป็นใบที่สาม ชุดที่สามแล้ว แสดงว่าต้นเขาเนี่ย ยึดจับกับดินได้เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็เหลือแค่วิธีการดูแลเขาต่อๆไปนะครับว่า อ่า จะสมบูรณ์ขนาดไหน นะครับ จะเติบโตดีขนาดไหนก็เดี๋ยวคอยติดตามกันไว้นะครับอ๋อมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาพามาชมทุเรียนต้นหนึ่งที่ผมเพิ่งลงปลูกไป ล่าสุดนะครับ ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ที่แล้วนะครับ นี่อยู่ตรงนี้ ผมปลูกเสริมไปหนึ่งต้น ที่ผมทำคลิปแบบว่าผมปลูกด้วยวิธีอย่างไรนะครับ ทำโคกอย่างไรนะครับ ก็ไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับ ก็ยังไม่แทงยอดนะครับ ยังไม่แทงยอด ประมาณสามสัปดาห์ ใบก็ยังเขียวอยู่นะครับ มี การปลายใบไหม้บ้าง เล็กน้อยนะครับ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร นะครับ รอให้เขาแทงยอด อันนี้ผมยังไม่ใส่ปุ๋ยทางดินนะครับ เดี๋ยวผมรอให้เขา แทงยอดเล็กๆออกมาก่อนนะครับ ผมก็จะเริ่มอัดปุ๋ยเขานะครับ เป็นปุ๋ยครั้งแรกหลังจากที่ลงปลูกอะไรเงี้ย เพื่อ อให้ต้นเขา ได้นำพลังงานตัวเนี้ย ที่เราใส่ปุ๋ยไปให้เนี่ย เป็นปุ๋ยตัวหน้าสูงนะครับหกสามสามอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะหามาใส่ให้เขา เพื่ออให้เขาเอาเป็นพลังงานในการแทงยอดนะครับ ไม่ดึงพลังงานจากใบเก่านะครับ แต่เราต้องหาจังหวะใส่ให้ดีๆนะครับ แตกใบอ่อนมาเล็กๆเนี่ย เหมือนก่อนประมาณช่วงหางดาบ ประมาณช่วงใบดาบเหรอ เรียกอะไรกัดหางปลาทูอะไรนะฮะ ประมาณนั้น ผมก็จะเร่ง รีบใส่เขาเลยนะครับ ถ้าช้ากว่านั้นเดี๋ยวมันจะไม่ทันการนะครับ อันนี้ต้นที่เพิ่งปลูก ไปดูคลิปเก่าผมได้นะว่าผมปลูกยังไงนะ อันนี้ผมทำคลิปไว้การปลูกการทำระบบน้ำการทำสแลมนะครับ ค่อนข้างละเอียด เข้าไปติดตามชมคลิปเก่าได้ผมได้นะ อ่ะเดี๋ยวผมทางนั้นวันนี้ผมก็ลาไปด้วย ต้นนี้กันละกันนะครับผม อ่า ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ้านสวนออมสินขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ